โมเมนต์ดีๆ พระเอกพาภรรยาไปดูคอนเสิร์ตแฟนเก่า อุ๊ย ถือเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่ทำเอายิ้มกันทั้งโลก เมื่อเทเลอร์เลาเนอร์พาภรรยาเทเลอร์โดม ไปชมคอนเสิร์ตของอดีตแฟนเก่า เทเลอร์สวิฟต์ที่เมืองแคนซัสซิตี้ โดยไฮไลท์ของโชว์ครั้งนี้คือการที่สวิฟต์ได้ชวนเลาเนอร์และภรรยาขึ้นมาบนเวที ก่อนที่ทั้งสวิฟต์และเลาเนอร์จะโผกอดกันในเวลาต่อมา ล่าสุดหนุ่มเลาเนอร์ได้กลับมาแสดงใน เอ็ม วี เพลง I Can See You Taylor's Version ของสาวสวิฟต์ด้วย เรียกได้ว่าเป็นแฟนเก่าคนโปรดจริงๆ สำหรับความรักของเลาเนอร์และสวิฟต์เริ่มต้นขึ้นจากกองถ่ายหนัง Valentine's Day เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันเก้า แต่หลังจากนั้นในเดือนธันวาคม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เดินมาถึงทางตัน ต่อมาสวิฟต์ได้แต่งเพลง Back to December ใส่ไว้ในสตูดิโออัลบั้มชุดใหม่ของตัวเอง ซึ่งพอตัวเพลงได้รับความนิยมก็มีหลายคนตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่านี่คือเพลงที่สาวเทแต่งให้อดีตคนรักแน่ ไม้ยมกสุดท้ายมีสื่อไปถามเลาเนอร์ว่าเพลงดังกล่าวหมายถึงคุณใช่ไหม เจ้าตัวเลยทำการคอนเฟิร์มว่าใช่แล้ว